สวัสดีครับวันนี้พามาอัปเดตเรื่องสวนครับ นี่ครับก็จะเป็นบ้านสวน ที่กำลังสร้างขึ้นครับ มันจะเป็นข้างหน้าทางครับ ติดทางติดถนน ตอนแรกว่าจะขุดเป็นบ่อปลาครับมันเกิดผิดพลาดมันก็เลยสิได้ถมครับ ข้างหน้า ขุดแล้วว่าสิเอาผ้ายางมาปูแต่บ่ทันได้ปูครับ <laughs> นี่ครับ มันจะเป็นสองชั้นครับ หน้าข้างใต้น่าจะเป็นปูน ข้างเทิงน่าจะเป็นไม้ครับ เดี๋ยวคันแล้วนะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ยังบ่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ก็ต้นมะพร้าว เป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ บักนาว นี่เป็นสระครับ นี่เป็นโซลาร์เซลล์ครับ ข้างใต้ยังยังเดินระบบท่อน้ำยังบ่แล้วเบิดครับ นี่เป็นหมากลิ้นจี่ครับ กำลังเป็นหมาก อันนี้ก็เป็นมะกอกน้ำครับ ได้กินซุปีครับ ได้กินตลอด ตลอดทั้งปี มะกอกน้ำ เป็นหมากลิ้นจี่ครับ นี่ครับ กำลังเป็นมงเป็นหมากเลยครับ หมากลิ้นจี่เป็นหมากหลายครับปีนี้ เป็นซุต้น อันนี้ก็กระต๊อบครับ ยังบ่แล้ว ตอนพายุมาครับ ตอนฝนมา พังครับ ได้เฮ็ดใหม่รอบสอง นี่ครับทุเรียน นะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ครับ ต้นที่มันน้อยน้อย นี่มันกำลังแตกใบ ครับ แตกใบกำลังงามครับ ใบกำลังเขียวคัก แต่ปุ๋ยบ่พอคักหรอกครับ ใบมันบ่ค่อยใหญ่ นี่ครับ ใบสดนี่เฮ็ดแบบได้การครับ แตกแตกได้การ แตกใบงามครับ เป็นกล้วย ทุเรียน ครับ รังนิ่ม หลายรังครับ ประมาณสี่ห้ารัง พามาอัปเดตเบิ่งสวนครับ จะเป็นต้นกล้วย เป็นกล้วยหอมครับ ขายซื่อซื่อครับหวีละสามสิบ สามสิบห้า แต่ช่วงหน้าฝนหน่วยใหญ่ขนาดครับ พอน้ำพอ หวีละสามสิบห้า ส่ำหวีละร้อยสองร้อยสองร้อยแล้ว หวีใหญ่ นี่ครับ เป็นต้นน้อย มันกำลังซื่นครับ ใบ แตกซุต้นครับ แตกใบใหม่ อันนี้เป็นต้นตัดยอดครับ ตัดยอดแล้วกิ่งก้านใหญ่ครับ อันนี้เห็นผลทันตา ตัดยอด นี่ก็แตกทรงพุ่มคักครับ แตกใบใหม่ช่วงที่มัน อั่น เพลี้ยลงเชื้อราลงช่วงมันหนาว ช่วงกลางเดือนกุมภาครับ ใบหล่นเบิด นี่กำลังเฮ็ดใบใหม่ครับ อันนี้ต้นทดลองครับ ทดลองใส่ขี้ไก่ครับ ใบเขียวแข็งแรง บ่มีโรครบกวน นี่เป็นพันธุ์กระ พันธุ์กระจงอิหยังจักอย่างนั่นล่ะ ผมก็ลืมแล้ว แต่บ่แม่นหมอนทองครับ หมอนทองบ่แม่นใบแนวนี้ อันนี้ก็เป็นเตาถ่านครับ กำลังเอาฟืนใส่เตาครับ นี่ครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เฮ็ด เฮ็ดโคกก่อน เฮ็ดโนน เฮ็ดโพนน่ะ น่าจะเป็นแบบ เป็นทางที่ดีอะครับ เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นโพนแล้วเอาทุเรียนมาปลูกตรงกลาง มันเป็นข้อแตกต่างกันเลยครับ อือ แถวนี้จะเป็นโพนเบิดเลยครับ มันจะแบบสะสมอาหาร บ่ไปทางไหนครับ อยู่ในโพน ผมเฮ็ดโพนน้อยน้อยบ่ได้เฮ็ดโพนใหญ่ มันสิสะสมอาหารได้ดีกว่า อั่น ที่ ที่ยก ยกเป็นคูอะ ปีสองปีแรกอะ อาหารจะอยู่แบบรอบรอบในโพนเลย ก็รอบรอบโพน โพนข้างนอก นะครับ นี่ก็กำลังแตก แตกใหม่เบิดครับ ผมก็ยังบ่ได้ฉีดฮอร์โมนเลยครับ เครื่องเสีย <laughs> นี่ครับ แตกใหม่ นี่เป็นต้นตลาดครับ ต้นตลาด ตลาดนัดคลองถมอะครับ สองต้น ที่เหลือเอาพันธุ์มาจากภาคใต้เบิดครับ มีตายแหน่ รอดแหน่ ตายก็ซื้อมาปลูกใหม่ มันก็ใหญ่บ่ส่ำกันครับ ผมก็ของก็หัดปลูก มันเสียอย่างเดียวครับต้น กิ่ ต้นกับกิ่งบ่ค่อยใหญ่ เพราะผมให้ปุ๋ยบ่ถูกช่วง บ่ถูกเวลา หรือว่าบ่ถูกสูตรบุ ต้นนี้ก็สิประมาณสูงประมาณ ห้าเมตร สี่เมตรห้าเมตรได้ครับต้นนี้ ต้นนี้ที่มันใหญ่กว่าหมู่อะ ยอดมันหักนี่ครับ แมงกัดยอดหักนะ หม้อง หม้องที่มันแหวกขึ้นไป แต่มันก็แตกขึ้นไปอีกแล้ว แตกยอดขึ้นไป กิ่งก้านมันเลยใหญ่ มันก็พอจ่งลูกได้แล้วล่ะ แต่ยังบ่ได้เฮ็ดลูกครับ ปีสิมาว่าสิเฮ็ดลูกกินจักต้นหนึ่ง นี่ก็เป็นสละครับ สละ บ่ได้ บ่ค่อยได้ให้น้ำครับ ทนแล้ง แต่ก็รดน้ำแหน่ช่วงแรกแรก ช่วงรดจนมันติดอะครับ มันติดแล้วมันก็บ่ตาย เอาง่ายง่ายบ่ตาย นี่ข้างข้างก็เป็นป่า ยางครับ มันสูงครับ แต่มันก็ กิ่งบ่ค่อยใหญ่ อันนี้ต้น พายุเข้าแล้วมันล้มครับ พังเลย หัก ไผสนใจหน่อกล้วยก็ทักมาได้เด้อครับ ใต้คอมเมนต์ เพราะว่าจะได้โละออกจากสวนทุเรียนแล้วอะครับ มั้ง <laughs> เบิ่งครับยอด แมงมากิน แต่ฉีดยาแล้วครับ ฉีดยาฆ่า ฆ่าแมลง กันแมลงไว้ ถ้ามาช้ากว่านี้น่าจะเบิดต้นครับ ช่วง ช่วงแล้ง แล้วก็ให้น้ำแตกยอดใหม่ใหม่แมงจีนูนครับ ครับแตกดีซุต้น ผมสังเกตเบิ่งอะ ช่วง ช่วงหน้าแล้งอะ มันจะแตกดีกว่าช่วงหน้าฝน เฮ็ดใบได้ดีกว่าช่วงหน้าฝน แต่งบผมก็บ่ได้หลายปานนั้นดอกครับ บ่มีเงินซื้อปุ๋ยแบบ ห้ากระสอบหกกระสอบมาใส่ต่อเดือนบ่ได้นะครับ ทุนหนัก เฮ็ดนำสวนทุเรียนทุนบ่มีอีหลี หนักครับ เจอปัญหาหลายอย่าง เทิงโรค เทิงน้ำ เทิงระบบน้ำ เทิงท่อ เทิงแท็งก์ เทิงแผงโซลาร์เซลล์ มันอยู่ไกลบ้าน เป็นสวนพ่อผมครับ อันก็เป็นถังฉีดน้ำ ถังฉีดยา เอาหม้องนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ครับ พ้อช่างมาครับ ขอบคุณครับ